สวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับขณะนี้อยู่ที่ในงานนะครับโอ้ดูไปที่ โอ้โหโคตรแรงนะ อยู่ในงานนะ BKK นะครับ ที่สงขลาสปีดเวย์นะวันที่ 17 นะครับมีนาคม 2562 นะครับ ขณะนี้เป็นการเว้นนะครับนี่ขากลับก็กลับทางนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นการอัปเดตนะครับที่สงขลาสปีดเวย์นะครับ มีการแข่งขันทางเรียบด้วยนะไม่เป็น2ล้อ4ล้อนะครับ FC ก็มาได้เลย นะ เอามาดูแว้นนะแว้นกระจาย มีการจับคู่กันนะฮะ ทีมคุรุสภานะสองคันนะ ไปแล้วไปแล้วโอ้ คงจะแรงน่าดูนะฮะ เอามาดูชุดต่อไป นี่ โอ้มีการยกล้อยาวนะฮะ เอาไปแล้วนะ จับคู่กัน3คันนะครับ คาวาซากิวิกเตอร์2นะวิกเตอร์3นะ คันที่3เข้าเกียร์ลำบากนะฮะ เอามาดูนะครับชุดต่อไป run ต่อไปนะฮะ เอามาดูชุดต่อไปนะฮะ ปีดันโลก็เอาอีกนะ อ๋อจับคู่แล้วนะฮะดีมพุทธภาหรือว่าไงฮะ ซุปเปอร์คัพ เสียเวลาในการยกล้อนะฮะนี่กลับมาแล้วนะ โอ้ยมีการนอนมีการนอน มีการนอนนะ เอามาดูรันต่อไปนะชุดต่อไป ติดกล้องหรือยัง เอามาดูนะครับเอดมินขับเองนะ เอาซ้อนท้ายเลยซ้อนท้ายเลยเอาไปขึ้นไปเลยซ้อนท้ายเอายกล้อยกล้อ <laughs> ไหนติดกล้องยัง เอานะ จัดไปนะ โอ้ยโอ้ยยกล้อยกล้อด้วยโอ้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 ยเอาอยู่เอาอยู่เว้ยเลี้ยงได้เว้ยโอ้ยโอ้ยสุดยอด ยาวไกลมากเลยนะยกล้อ โอ้โห ลงแล้ว ก็ถือว่าบางคนก็อยู่ในขับรถขับลามานานนะฮะก็มีการยกล้อเชี่ยวชาญนะฮะ โหดูการเข้าโค้งนะฮะ เป็นกลุ่มเป็นกวนเลยนะฮะ FC นี่ครับที่นี่ที่เดียวครับที่สงขลาสปีดเวย์ครับ ที่รองรับถนนเส้นที่2นะฮะ ในการแข่งขันจักรยานทางเรียบนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่ในงานนะครับ BKK นะครับ Southern นะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อนะครับเป็นกำลังใจนะครับช่างแล้วก็ตัวขับด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ร้านช่างเอกหาดใหญ่นะครับแล้วก็ร้านช่างสอนหาดใหญ่นะครับแล้วก็ร้าน สักคอหงนะครับ ที่อุตส่าห์ให้เสื้อเอสเมนมาใส่นะครับ ร้านช่างเอกก็จะให้นะครับช่าง เอกก็จะให้ เสื้อนะครับหนูลำลูกกาให้เมนมาใส่นะครับแล้วก็ร้านช่างศักดิ์ก็จะให้เสื้อแบรนด์ของช่างศักดิ์ให้เอสเมนมาใส่นะครับแล้วก็ร้านช่างสอนก็จะให้ นะ นี่ ตัวขับนะฮะ เสื้อ SL มาใส่ เอามาดูแล้ว ขอบคุณครับ